ทุกคนสวัสดี วันนี้เราจะพาไปดูสิ่งที่เราวาดว่ามันจะสวยไหม นี่ สวยไหม อืม เราตั้งใจทำมาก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 เลย แล้วเราวาดเสร็จแล้ว แต่เราลืมเติมอันนี้ เราก็เลยกลับมา เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นแป๊บหนึ่งเพราะว่าไอ้นี่ต้องกลับมาตรงนี้ ที่จะวาดได้ เราต้องใช้สีแดง อันนี้ แล้วก็วาดลงไปเป็นเครื่องหมายดีกว่า เอาแบบเป็นแบบธรรมดาดีกว่า อือหือยังไงเลย ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะมองเห็นชัดชัดแต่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 อะไรล่ะ ก็ดูดิ มันเราว่าไม่สวยนะดิพ่อ เป็นไงวะเนี่ย
โอ้ยว่าบ่ม่วนแท้ ระวังเด้อ
อืม ยายเราโคตรเชี่ย
ปากมันมีสี
เสร็จแล้ว สวยมากๆ แล้ววาดอีก เออโคตรเล็กเลยครั้งที่ เล็กคิดมาก เราไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่เลยบอกว่ายายเราเนี่ยดิ โอ้ แม่งกวนตีนชิบหาย กวนตีนกวนเกินแบบกวนกวนอ่ะ มันควร มันกวนตีนแบบเพื่อนโรงเรียนอ่ะ นิสัยเจ๊โคตรเสีย แล้วคือชอบโวยวายอ่ะ
ทำไมแล้วก็ไปนั่งที่ตัวเองแล้วก็มานั่งเก้าอี้
นิสัยโคตรเสีย แล้วมันยังมาบ่นอีกอ่ะ ได้ยินไหม
เออ
เออ เราไม่ค่อยชอบ
อย่ายืนก็ยืนสิไม่อยากนั่งก็ยืนสิ
จะระบายสีให้ดูเลย
เ
เป็นแบบนี้ตอนแรก อ๋อ มันลบ
มาค่ะฟ้าใสมากินมะม่วง
ไม่กิน เดี๋ยวเสร็จแล้วจะออกไป
ไม่ใช่มะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้มะม่วง mango
ทูแมงโก
mango เออแมงโต้เธอนั่นแหละ ไม่ใช่แมงโต้ mango mango
มาแล้วอย่างผู้ผิดเอง
โอ้
ตัวเหี้ยนี่คือตัวเหี้ยมากมาย
แต่เมื่อไหร่แกจะพูดชัดไปอ่านให้ลูกฟังมันไม่ได้คะแนน
แมงตามฆ่ากูให้ตายให้ ฆ่าเราเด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 นี่คือคน นี่คือสมมติว่าคือเป็นเพื่อนเราแล้วกัน
ปีโต้
แม่เป็นปีศาจ เราเล่น ไม่เป็นหรอก
โตมาโตอะไรโตมาโตฮะ
มะเขือเทศ
เออฟ้าใสยังตอบถูกถูกถูก
อืม ที่ที่ที่อะ อะไรวะ ทุกคนคงจะรู้ว่าแอมเรมเบอร์มันเหี้ย เสร็จแล้วแต่ถ้าเราระบายดีไอ้นี่ไง ต้องระบาย เราชอบตีพีโอแบบนี้เพราะว่ามันสวย ดู ดูดิมันไม่สวยเลย ต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะ อืมไม่ค่อยดีหน่อย อืออือหือ ไปกดผิดไงไปกูกูคาเรีย ให้ต้องความเด็ด
ไอ้โง่ล่ะคืออะไร ไม่ ไอ้โง่ มันคือเครื่องมือชนิดหนึ่ง
อะไรนะ
เขาเรียกกันว่าไอ้โง่
ไอโม่
คืออะไร
คืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้จัก
ไม่ เห็นไหมในทีวีอ่ะ
ไม่เห็น
เครื่องมือดักปลา
โอ้โห
เขาเรียกไอ้โง่ มันทำยังไงไม่รู้ แต่มันเป็นเครื่องมือดักปลา ปลามันโง่มันเลยเข้าไปละมั้งก็เลยเรียกไอ้โง่
โอ้โหเลยเหรอ
อืมมันแต่มันได้เยอะนะ ไม่ต้องไปถามเพื่อนนะเดี๋ยวเขาว่าเราด่าเขาเดี๋ยวเขาตีหัวเรา มันคือเครื่องมือดักปลา
โทโท สตรอเบอรี่
มะละกอล่ะคืออะไรภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมะละกอคืออะไร
คิดแป๊บหนึ่ง ไม่รู้อ่ะ
ไม่
คุณครูยังไม่ได้สอนภาษาหนู คุยคุยคุยสอนแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยแล้วก็การงานปะตอนหลายอย่างแต่
ปาปายา
ปะปะยาเหรอ
มะละกอคือปาปายา
สับปะรดอะไร สับปะรดอย่างไง
ปาปายาปาปายา
ปลาทูน่า ปาปายาเปล่า
เอาถามง่ายๆเลยมะพร้าว
อะไรนะ
มะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าว อันนี้เริ่มลืมเลยเว้ย
C C O N U T coconut
Coconut coconut นัดนัด มันนัดเพื่อนไว้เหรอยาย
ฮะ
มันนัดเพื่อนไว้เหรอยาย
Coconut C O C O N U T C O C O N U T coconut coconut
อะไรวะ
กล้วยล่ะ
ฮะ
กล้วย
กล้วยไม่รู้
เรือกล้วยอ่ะเขาเรียกอะไร
Banana boat
เออ
Banana boat หนูตอบก่อนนะโมตอบก่อนเฉยเด็กนี่ใส่เสีย
Banana กล้วย boat คือเรือ
เรือ banana boat หนูตอบแบบนี้อ่ะแต่นโมยังผมตอบหนู นี่แต่กี้แต่กี้แต่
ไอ้จระเข้อาปากกอบกอบ
เธอสวย เขาก็ได้
ฮะ
เขาก็ได้
มักเมฆสิ จระเข้ โอ้ย
เขาก็ได้
อีหยังละ
เขาก็ได้ ก็เขาก็ได้ไงกับอะไรนะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออเป็นแบบนี้แหละโคตรดี เธอสวยกับตาสโลไม่นี้ไม่เคยคิดนะพวกนี้เลยนะ
เขาเรียนมา เรียนมาเหรอ เรียนมาหรอกหน้านะ ตุ๊กแก
ฮะ เรียกว่าเรียนเหรอเนี่ย
จิ้งจกจิ้งจกตุ๊กแก
กลายเป็นกุ้งก็คัน
ตาย ใช่ ไม่ตายแล้วแบบใส่ใส่ตุ้นใส่งามเลย สารเจ้าแม่ใส่งาม เราตายเราก็จะตายเป็นโรคเล่าแหละเพราะเราถือว่าว่า มีเจ้าแม่ใส่งามเอาเราก็สิถือว่า นอนตายแต่แล้ว เราไม่จะป่วยเลยแหละ
ยังไม่หมดเวลานะ ฉันจะทำยาวๆเลยแต่เราก็ไม่ได้ใช้เสียงดีแหละ
เพราะว่าเรามีเจ้าของบ้านนั่นแหละ น้ำของมันมีไห่เรากินอยู่เรื่อย
เพราะมันใช้เสียงได้บะ
บ้านน้ำเราแบบไม่ครับ ใจแล้วเจ้าแม่ใจงามเฮาไหมครับ
เดี๋ยวคนได้กินที่ร้านจะพูดไหมคนเยอะมาก
ไปเบิ่งก่อนอาจารย์พาพาไปมูนะเมื่อวานโอ้ยไปดูพระเมนแล้วไปวัดละ
ยังไม่รู้เลยอ่ะ เราชื่ออะไร
ดูพระเมน สะบัดสะบัดออกมันถ้ามันเน่า
แต่ว่าโดนโดนน้ำโมเลยเนี่ย
C O C O N U T C O C O N U T coconut coconut
นัดบอก อุ้ยด่าตัดแล้ว
ไม่อ่ะ
ทำไมมันโดนน้ำโมอย่างดีเลย
สัปดาห์หนึ่งมีกี่วัน
สิบสองวัน
อะไรสัปดาห์หนึ่ง
ธรรมดาคืออะไรอ่ะ
อาทิตย์ไง
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งน่ะ
เจ็ดวัน
เออเขาเรียกว่าอาทิตย์ก็คือหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์นะก็คือหนึ่งสัปดาห์
ธรรมดา โอ้
สัปดาห์หนึ่ง
ภาษาอ่านภาษาภาคมี
มีนาคม
มีกี่วัน
มีเจ็ดวัน
มีเจ็ดวัน
เจ็ดวันหนึ่ง อนุบาลนะเขาได้ตั้งแต่อนุบาลศูนย์เด็กเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ภาษาไม่ต้องพูดนะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวหัวเราะ
งง
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันหนึ่ง
ศูนย์วัน
ง่ายมาก
โอ้
เอ้ย
ถามอะไรให้มันได้หน่อยสิ
อ้า
แก
ไอ้น้อง
ไปโรงเรียนเดี๋ยวครูสอบนะ
ตายเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งวันอะไร
ง่ายมาก
วันอะไร
ที่เจ็ด
ไม่ใช่ถามวันนี้โอ้ยโบ กับลูกอย่างเลยหนึ่งวันอาทิตย์
หนึ่งวัน
มีเจ็ดวัน
เออ คือหนึ่งวันอาทิตย์สอง
เอา
สอง
วันจันทร์
สาม
วันอังคาร
สี่
วันพุธ
ห้า
วันเสาร์
วันพฤหัส หก หก
ฮะ
ไม่รู้
วันพฤหัสแล้ววันอะไร
แล้วมาสู่ดิ
หก หก
บอกไปแล้ว
หกวันศุกร์เจ็ดวันเสาร์ เออดีแหละ
จะต่อยมือ
หลวงพ่อเขาจะเห็นดีกว่าเพื่อนแล้วเพื่อนไม่จับเขาบ้านจะต่อยคน หนึ่งปีมีกี่เดือน
ฮะ
เจ็ดวัน
สอง
สิบสองเดือนหนึ่ง
ใช่ กำลังหนึ่งเดือนเลยนะ
หนึ่งเดือนมกราค
คมโอ้โห
ม
เดือนมกราค
กราคมเลยเหรอ
ม
สอง
วันพุธ
สองเดือนสิงหาคมหรือเปล่า
เดือน อะไรมันก็มีแต่เล่นโอ้สองเดือนกุมภาพันธ์
ทัน
สาม
เจ็บไม่แพ้เลย
จะ
แพ้กับแพ้แล้ว สาม
พอแล้วนะ